สวัสดีครับพี่เชียร์เลยครับ
สวัสดีครับชื่อเต้ยครับ
ผีมาจากไหนครับ
มาจากนาบอนครับ
งัวตัวนี้เชียร์เลยครับผี
โนดผู้กอนตองเป็ดปันตะวงกับหรือว่าตาลเป็ด
โน้ตผูกกรทองเพชรพันธวงศ์หรืออันเพชรนะครับ
ตาลเป็ด
เขาอายุกี่ปีแล้วครับ
7 ปีครับ
ผีพอจะทราบไหมครับว่าเขาเป็นทายาทของตัวไหน
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะครับเขาชนมากี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งหนึ่งครับ
ล่าสุดชนะที่ไหนมาครับ
จะนาตีโซ่ตุ้งครับ
ชนะที่นี้นะครับ
ครับ
ตอนนั้นใช้เวลากี่นาทีครับ
6 นาทีแล้วครับ
6 นาทีวิชาทางชนเป็นแบบไหนครับ
คุ้มโกโซ่ข้างกับย่ำหน้ากับ
ผมขอถอครั้งยำนานะครับ ถือใช้เขาเดิมแล้วเขาต้อครับ
เข้าเดิมกับ
เขาเดิมนะครับ ตอนนี้ผีทื่อวงวัวของผีสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
99ครับ
99% วันชนก็ผอมเกือบเต็มร้อยพอดีนะครับ
ครับ
ให้ผีฟ้าเลยถึง FC และผู้ติดตามหน่อยได้ไหมครับ
ควาเก็บที่กับเป็นช่วยเชียร์ช่วยชมด้วยครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับข้อให้ผีโชคดีมีชัยเอาบีรับขายนะครับ
ครับ
สั่งนะผมจะไปเยี่ยมขอให้ในภาพกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ